ครับ อะไรไม่รู้ครับ สัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดหาดดงตาลสัตหีบครับ
จะถ่ายพี่จะถ่ายไปติดนู่นน่ะ
อืม
ครับครับ ครับ เป็นไงบ้างครับ คอนเควสสองร้อย เอช จี
เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไร ทางสเตนหกสิบกรัม
โดนอะไรเข้าครับ สัตว์ประหลาด
ยังไม่รู้เลยครับ
แน่นอน
พี อี ศูนย์จุดสี่ครับ
โอ้โหคุยอีก
โอ้ยดู power lift power lift คันครับเป็นไงครับ
คุยภาษาเหนืออย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โห
พี อี สอง พี อี สอง
มาใครบอก
อืมมากับโปเบต
ครับ เรือ ไต่แว็บ
เฮ้ยโอเวน ลบทิ้งตัดทิ้ง
ตัดทิ้ง
ใส่แวบบอกว่าใส่
ใส่เว็บจัดให้ครับ
ใส่แวบเรือบิน
กิน
ใส่เว็บเรือบินครับผม
เอาแค่ใส่แบบภูเบสไม่เอาตัดทิ้งนะ ลูกนี้เอากล้องสามร้อยหกสิบมามาวางไว้ตรงนี้จะดีจะได้เห็นไอ้เหี้ยเบสอ้วกเห็นไอ้เบสนอน
ใส่เว็บเรือบินครับผม
เห็นไอ้เหี้ยเบสทุกอย่างอาบน้ำ
มาแล้วครับ
ลุยลุย
เออไอ้เหี้ย
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วก็ลุย
ไปเอาโฉมมาขึ้นให้ดูตัวนึงไปถ้าขึ้นจะแบ่งปลาให้ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็คือเอาแค่โลนันกลับบ้านตัวเดียวพอ
วิ่งไปหาสมอ
ดึงมางี้พี่ เออดึงมานี่เดินตามเลย นั่นแหละนั่นแหละเออ
เบส เข้าข้างหลังดีกว่าวะ
นะ
ไม่งั้นก็ต้องรอพี่เขาเขาขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวพัน
ต้องกินได้ทั้งตัวกระดูกกระเดิก ไม่โดนแล้ว
เว้ยกูไม่แดกไว้เนี่ย
เรือมันปัดทางนู้นนะพี่
มันไปเข้ากองดีเลยเรา
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว นั่งก็แล้ว
พี่ไปตัดออกเลยนะคำว่าภูเบศอ่ะ
ยืนก็แล้ว ฮะ
ไปตัดออกด้วย
รอยังรอยัง
ยังยังไม่เห็นตัวเลย
ปลาหมอยี่นะเบ็ด
กำลังจะถอนสมอกลับนะครับ โปรจงเล่นเขาอีกแล้ว
ใช่ ใช่ไหม คือคือเดี๋ยวเราตัด
ใกล้ไปวะ
ใช่
อันที่จะแกะง่ายๆ มา
นะครับ
นะ
มาเลย
มาแล้วครับผม
ดีด้วย
สายสิบ
อุดอุดมาเลยครับผม อุ้ย แมงหมิ่นเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวปากแม่งเลย
หัวก็ได้ ทางสเตนหกสิบกรัมนะครับ
เรียบร้อย